สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูมันนานะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ ฝนไม่ค่อยตกเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้น้ำมันนากันนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังให้อยู่ครับ มันนาผมประมาณ 1 เดือนกว่าๆนะครับ ความสูงก็ โอเคครับ สวยงามอยู่นะฮะนี่ ครับ แปลงนี้ประมาณ 25 ไร่นะครับ ปลูกแล้วอายุ 1 เดือนนะครับ วันนี้ผมก็มาให้ปุ๋ย นะฮะ ทางสายยางครับ หยดน้ำไปด้วยแล้วก็ ใส่ปุ๋ยไปด้วย วันนี้ใส่ปุ๋ยสูตร 4600 บวก 15 15 15 นะครับ ก็ให้ทางสายยางนะครับ แต่อันนี้นาอันนี้ยังไม่ได้ให้ครับ ให้อันสุดท้ายนู้นก่อนครับ ที่ต้นยูคานู้นเลยครับ ตอนนี้กำลังให้อยู่ครับ ให้ปุ๋ย ก็ เดือนกว่าแล้วครับ ก็ สมบูรณ์ความสมบูรณ์ก็โอเคอยู่นะครับ วันนี้เรามาคุยกันดีกว่าว่า เคล็ดลับ เคล็ดไม่ลับปลูกมันนา นะครับ ยังไงให้โตไว ได้ผลผลิต สูงนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ แต่เราต้องมี น้ำ นะครับ น้ำหยดพอสมควรเลยแหละ ตอนแรกผมกะว่าจะ รอฝนฟ้าอากาศ ก็ไม่ตกสักทีนะครับ พายุ ช่อมะม่วงอะไรก็ ไม่ตกครับ วันนี้ก็เลยมาตัดสินใจมาให้ปุ๋ยนะฮะ แล้วก็ หยดน้ำไปในตัวเลยครับ ให้ปุ๋ยไปกับสายยาง นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปรอ ฝนตกคงไม่ทันครับ เดี๋ยวก็ อีกแค่ 4 เดือน 5 เดือนก็จะถึงฤดูกาลปลูกข้าวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยพามาดูครับ มันนาของผมแปลงนี้สวย หลักการง่ายๆนะครับ ก็ เตรียมดินให้ดี ให้พร้อมนะครับ รองพื้นด้วยปุ๋ยมูลสัตว์ทุกชนิดครับไม่จำกัด ขั้นที่1นะครับ ขั้นที่2คัดเลือกท่อนพันธุ์ที่มีคุณภาพ พันธุ์อะไรก็ได้ครับ มันนาเราพันธุ์อะไรก็ได้ขอให้ มีคุณภาพใหม่ ไม่เอาต้นเก่าครับต้นเก่ามันจะ อัตราการรอดต่ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยอง4ที่นิยมคือระยอง4นะครับ แต่วันนี้แปลงนี้ผมเป็น แขกดำนะครับ เพราะว่าผมมีแขกดำ ครับผม พอหลังจากคัดต้นพันธุ์เรียบร้อยแล้วเราก็มาตัดต้นนะครับ แล้วก็ พอตัดต้นเสร็จก็นำไปจุ่มน้ำยา เร่งรากนะครับ หมักไว้ 3-5 วันนะครับ หลังจากนั้นเราก็มายกร่องปลูกนะครับ ผมยกร่องแล้วก็หยดน้ำแล้วก็ปลูก นะครับ ระยะห่างก็ประมาณ 60 เซนครับ 50-60 เซน 70 เซน แล้วแต่ครับ เนื่องจากมันอายุมันสั้นก็ปลูกทีหน่อยครับ สัก 50-60 เซน นะฮะ นี่ครับ แปลงนี้ผมก็จะมาหยดน้ำใส่ปุ๋ยครั้งแรกครับ นี่ครับ หยดไปครั้งนึงแล้วครับ อันนี้ครั้งที่2นะครับ ผมก็จะเร่งหน่อยนึงนะครับ ดูกันนะครับ ความสวยงามนะครับ พอหลังจากนั้นแล้วก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็ มาหยดน้ำเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมก็รอฝนอยู่ นะครับ ก็มาหยดเรื่อยๆ ถ้ามีเวลาเราก็มาหยด แต่แปลงนี้ผมไม่ได้ทิ้งสายน้ำหยดเลยนะครับ ผมจะ เดินแล้วก็ขยับครับ เนื่องจากงบประมาณไม่มีนะครับ ส่วนปุ๋ยก็ใส่ทีละ2กระสอบครับผม ละลายผสมกับน้ำไปครับ ในช่วง 1-2 เดือนแรกครับ พอเริ่ม2เดือนครึ่งขึ้นไปเราก็จะใส่เป็นปุ๋ยสูตร 15-15 ผสมสูตร 0-60 ครับ เหมือนเดิมครับ ทางสายยางเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสฝนตก อย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่ใส่สายยางครับ ผมจะ หว่านเลย นะครับ เพราะว่า รากมันสำปะหลังนี่หากินทั่วมากเลยครับ ถ้าเกิดสังเกตดูตอนฝนตกนะครับ ตอนน้ำชะล้างออกเนี่ย รากจะอยู่เต็มร่องเลย เราหว่านเลยครับ ได้กินอยู่แล้ว นะฮะ หลังจากนั้นเราก็หมั่นดูครับ แปลงเรา ว่ามี ศัตรูพืชไหมลายแดงลงไหมแปลงนี้ไม่ลงนะครับ สวยงามครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับ หลังจากนั้น ตอนขุดว่าจะได้ไร่ละกี่ตันครับผม ขอบคุณครับผม